กราบสวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Pokemon Shiny Gold Sigma Version อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนั่นเองนะครับ อี พี นี้เนี่ยเราจะไปที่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 เอ่อเมืองนี้ เราจะย้ายสำมะโนครัวอีกแล้วนะ ไป ไปเมืองต่อไปนั่นเองนะ โอเค ตึ๊ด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 นี่มาหาคนนี้นะ เขาจะให้เมกามานั่นเองนะครับ เมกาก็คือตามนั้นแหละ ก็ตามชื่อแหละ เดี๋ยวผมจะทำการฟักไข่ก่อนแล้วกันนะ ฟักไข่ก่อน ไข่ไม่ฟักสักทีเว้ย โอเค ช่างมันไว้ที่หลัง ก่อนอื่นเราลุยต่อเลยดีกว่า มา ฟักยากฟักซาไข่กระได ไป ลุยเข้าไป อยากให้มันฟักเร็วๆนะ ผมจะได้เอาแกงก้ามาเก็บเวลด้วย เอ้า แม่งธาตุน้ำ กูลืมไป บับเบิ้ล แต่ทำไมมึงใช้ธาตุน้ำใส่กูได้วะเนี่ย นี่ เออ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยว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 ผมจะบอกนะว่าตรงไหนมันมี ที เอ็ม อีก นี่นี่กลับไปตรงเดิมนะ ปึ๊บ นี่มาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้หรือเปล่าวะ ที่เขาจะให้ ที เอ็ม อืม ไม่น่าใช่มั้ง ผิดที่หรือเปล่าวะ เอ๊ะ ช่างแม่งลืมว่ะ เขาจะให้ ที เอ็ม สามสิบหกมา โอเค ไปต่อเลยดีกว่ามั้ง เอา พลาดพลาด ได้เวลาเอาลิซดอนลุยแล้วเรา เออ ได้เวลาเอาลิซดอนลุยแล้ว โอเค มาดูลิซดอนตอนแปลงเป็นมังกร ดูครับ ลิซดอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนท่าก่อน โอเค ได้แล้วนะ ซึบ Mega Stone ซัด เผามันเข้าไป เรียบร้อย โคตรโหด ด้านบนมี Fairy Dust อยู่นะ Fairy Dust ที่เอาไว้อัปเกรด อี วี อ่ะ มา เดี๋ยวพ่อจะแปลงร่างเป็น อืม ผมจะแปลงร่างเป็น Mega Stone Z ร่าง Mega ครับ มังกรเว้ย ฟืดฟืดฟืดติด burn กูไปดิมึง ใช้ท่าไฟไปหนึ่งที โอ้ไม่ใช้ Hyper Potion ไงล่ะ มังกรช็อตฉวย ซัว เกือบตาย Wing Attack เบาๆไป Wing Attack เบาๆไป ติด critical ด้วย Wing Attack เบาๆไปอีกที ไม่ตายวะ Wing Attack เบาๆไปอีกที โอ้ยโกดีน Wing Attack เบาๆไปอีกที Wing Attack เบาๆไปอีกที โอเค เดี๋ยวเราต้องใช้แล้วนะ Super Repel ของเรานะ เอ่อ Super Repel Super Repel Super Repel อยู่ไหนเนาะ Super Repel โอเค มีอยู่สิบหกอันนะ เยอะอยู่ เดี๋ยวก่อนหนึ่งขอทืบหมอนี่ก่อน อ้าว ไม่ต้องทืบเหรอ คนนี้ก็ไม่ต้องทืบเหมือนกัน ดัสโตน เอาไม่ได้ว่ะ ของตันนะ แม่ง ไม่เอาก็ได้ เจอ ไซฮอน โปเกมอนน้ำของเราอยู่ไหนวะ วานิโดโกะออกมา เซิร์ฟ เซิร์ฟแบบเบาบาง จบแบบง่ายๆ ง่ายๆ สไตล์ทิวลิป มา ตัวนี้สายฟ้า สายฟ้าแพ้ แพ้อะไรวะ แพ้ดิน ถูกแล้ว สายฟ้าแพ้ดิน อืม มา สเต็ง สเต็ง ทำไมมันค่อยแท้ ล็อกสแมัช ล็อกสแมัชอีกที แม่ง งั้นเราก็ใช้ท่านี้ดีกว่า ชิบหายอากูติดสายฟ้าได้ด้วยเหรอวะ ไหนมึงบอกกันสายฟ้าไม่ใช่เหรอวะ ไอตัวนี้มันกันสายฟ้าไม่ใช่เหรอวะ มึงติดสายฟ้าเฉย อ้าวโลเอาไปดิ โลเอาไปดิ ท่านี้นะ มันจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แรกๆผมคิดว่ามันไม่ดีแหละ เออ เอาไปมาคิดว่าดีเฉย ธาตุพืชเหรอ เอาดิ โอ้โห ทีเดียวอยู่ครับ ถ้าเรามีท่าล็อกสแมัชอยู่นี้ แม็กอีเทอร์ เจออีกแล้ว นก ไอ้นี่เลี้ยงนก ผมจำได้ ก็จัดให้เขาหน่อย เผาแม่งเลย เมกาสโตนเซต ลิสดอนล่างเมกา เผาเข้าไป อยู่ครับ เอ้ย พี่จอตโตะเหรอ นี่ไง เผาเข้าไปดิ ไอ้หนุ่มกากาก ซินเนีย มาเจอหน่อยซินเนีย หญิงสาวผู้ไม่เคยเอาชนะเราได้ พอๆกับไอ้ซินเวอร์โอ้กาเบียส เช็ดลู่มาเล่นของใหญ่ งั้นแปลงร่างหน่อย ลิสตันร่างเมกา Flamethrower ซอมชซืดซืดลดไปครึ่งเดียวเองไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เป็นไร Flamethrower อีกที ตื้อลวง <coughs> ไลชูเลเวลสี่สิบแล้วโอเค เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวเล่จบก่อนดีกว่า โอ้ย กูด้ากูสด้ากูด้า ชื่อเฮียอะไรไม่รู้เรากูเผาทิ้งอย่างเดียวแหละอืมโอ้โหเขาไม่ลงเลยมันธาตุน้ำไอ้เฮีย มันธาตุน้ำเหรอธาตุน้ำมันก็ต้องเจอกับธาตุสายฟ้า ไหลชูออกมา โอ้ย อืม Thunder Punch แม่งเว้าไปหนึ่งทีแล้วเหี้ย Thunder Punch อีกที เอาดิโอ้มาแทบไม่ลดเลยเหี้ย ท่าโง่ๆแต่ อ่ะกูใช้ท่าพลังจิตก็ได้ โอ้ยิงไม่ลดเลย โอ้โหแตกมึงมีประโยชน์ที่ไหนไหมเนี่ยกูถามจริง กูถามจริงมีประโยชน์อะไรไหมเนี่ย อ่ะ ท่า Fairy หน่อย Fairy อีกทีโอ้ใช้ Protect ว่ะ แต่ว่าไม่ได้ผลครับไม่ได้ผลกับผมครับ เวลเยอะแล้วไงเวลเยอะแล้วไงเจอกันหน่อย หมอนี่มันเลี้ยงมังกรนี่หว่าโกงเกินไปแล้ว แต่ว่ามังกรอะแพ้ทาง Fairy นะ ไม่มีปัญหาเราชนะอยู่แล้ว แน่นอนว่ายิมต่อไปก็เราจะไปตบยิมมังกรด้วย Fairy จะมีประโยชน์มากๆโอ้ใช้ Full Restore คิดว่ากูไม่มีเหรอ Full Restore กูไม่อยากใช้เฉย มึงก็ฮิวจังยิดลูโอ้โห โอ้โห โอ้โห Hyper Potion ท่ากูจะหมดแล้วครับ ท่ากูจะหมดแล้วเนี่ย Dragon Dance ว่ะเอ้ย Dragon Dance ไม่ได้ผลกับผมครับผมเป็นธาตุธาตุ Fairy นะ ธาตุ Fairy กัน กันเอ่อ โอ้ยไอ้เหี้ย กันมังกรได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั้งน่ะเอาตรง เดี๋ยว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 มึงใช้ธาตุลมกูเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย Shadow Ball โอ้โห สัตว์สู้ไม่ได้เหมือนเดิมว่ะ <laughs> เชี่ย โอเค ออกมาหน่อย โอ้ มันจะ Sing a Song ให้ผมว่ะเฮ้ย หลับดีกูอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไรผมมี Full Heal อยู่ Full Heal กูอยู่ไหนวะ มีสิบแปดอัน เยอะแยะเนี่ย มาโข เฮ้ย มันใช้ท่า Fairy แต่ผมว่ะ แล้วไงอ่ะ เดี๋ยวพ่อก็ Surf หน้าให้หรอก เอา Surf หน้าให้หรอก อืม ถ้ากูใช้วันนี้โนโกะมันก็จบไปนานแล้วไอ้เหี้ย โอ้ รอบนี้ไฟก้อนว่ะ กัดดีกว่า น่าจะลดเยอะกว่า เพราะว่ามันน่าจะเป็นโปเกมอนพืช พืชหรือมัน เออ น่าจะเป็นพืชหรือมั้ง กัดไป ไฟก้อน กากาก <laughs> โอ้โห รอบนี้มันอะไรเนี่ย กัดไป ลดน้อยมาก อูธาตุไฟเหรอ มึงตาย มึงตายแน่ๆ กูบอกเลย ถ้าธาตุไฟอย่างนี้ มึงตายแน่ๆ อืม Surf ไปดิ อีกที Flamethrower เหรอ แล้วไงอ่ะ อืม กูธาตุน้ำเว้ย อืม แค่บ่งบอกก็เหนือกว่าแล้วน้อง พี่ธาตุน้ำไม่เหนือกว่าอยู่แล้ว โอเค ชนะแล้วนะ ซินเนีย หญิงสาวผู้ไม่เคยชนะเราได้ แล้วเธอก็แพ้เราไปอีกครั้ง <laughs> ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะซินเนีย <laughs> ก่อนอื่นเราก็ต้องไป อ่า ไป นี่ก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อนนะ ไอสัตว์สายฟ้ากูแม่งไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้ ถ้าสายฟ้าผม ไลชูมาทำควยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไอ้ไม่มีประโยชน์เลย เปลี่ยนไอเทมไม่ได้ด้วย ต้องใช้ เอาไหนออกไปดีวะ อันนี้ใช้ได้ปะเนี่ย โอเค ใช้ได้อยู่ อี พี Share ให้กับ นิมเฟีย yes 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 ไป โอเค ได้เวลาลุยครับ โอ้ ไข่ก็ฟักสักทีเออ ไข่น้อยๆเนี่ย อ๋อโดดเลยโดดเลย อ้าวโดดเลยเลย เดี๋ยวผมจะมาเอาไอ้ก้อนเหลืองๆนี่ด้วยนะ เอา สัตว์ เอาไอ้เหี้ยโอ้โห ลูกบอลเหลืองอะอยู่ด้านบนน่ะ แน่นอนว่า มันไปเอาได้อยู่ แล้วกูต้องไปทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืม กูลืมเลย เราต้องใช้นี่ Super Repel มีสิบห้าอัน ฉีดไปหนึ่งอัน โอเค กูต้องไปทางไหนวะเนี่ย อ๋ออ๋อ น่าจะมาขยับเอ่ออันนี้นะ จากที่ดู เอ้า แหมพลาด <laughs> เคี้ยทำไมกูพลาดบ่อยอย่างวะ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เหรอ อ๋อ เราต้องไป ผิดอีฟัด อึ๊บ แม็กโพชั่น ชึบ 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 อึ๊บ อืม โอเค อืม ตรงนี้ จากนั้นก็ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง โอเค จากนั้นก็อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามสี่ห้าหก ชุบเรียบร้อย เอาละ ทีนี้กูก็จะไปตรงไหนหนอ เดินมั่วๆแล้วก็เจอเองแหละ นี่ไง ชึบ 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 ชึบชึบชึบอ่ะ เรียบร้อย <laughs> ได้แล้วครับผม ขอเซฟไปก่อนนะ เดี๋ยวจะเละเอา โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บ หาเก็บของก่อน ลูกเป็ด Never Mail I เก็บไม่ได้วะ งั้นก็ขายไหนดีวะ อะไรไม่มีประโยชน์ขายทิ้งแม่งเลยดีกว่า Burn Heal อันนี้เอาเอาทิ้งไปเลย เรามีเอ่อไอ เรามีเอ่ออันนี้อยู่แล้วนะ เรามีไออ่า full heal full heal อืม ตรงนี้ไปซ้ายหรือขวา โอ้ ไอฮิลอันนี้ไม่มีประโยชน์ทิ้งไป yes ดิเปล โอเค โอ้ iron อันนี้มีอยู่ อันนี้มีอยู่ เดี๋ยวนะ เราเอาไหนทิ้งดีวะ Fairy Dust กดใช้ใช้โง่ๆไปได้ไหมวะ ไม่ได้เว้ย อืม iron กดใช้ไม่ได้วะ พวกเนี้ย โกมัส ลิมิเนตทันเดอร์สโตน กาสเปก อีเทอร์ ดอสโตน ชายนี่สโตน อืม เอเวอรี่สโตน สตาร์ดัส เอ กูยอไหนทิ้งดีวะ แม่ง ก่อนจะเอาทิ้งก็ ก่อนอื่นก็ กดใช้ให้ชาลิซัส อืม น่าจะได้อยู่ จากนั้นก็ปึ๊บ แล้วก็พับ กดใช้ ให้กับ เดี๋ยว อันนี้มันเพิ่มอะไรวะ เพิ่ม defense เอ่อ เอาให้กับ นิมเฟียดีไหม นิมเฟียแล้วกัน โอเค อ่ะ จากนั้นก็ ใช้เมกาสโตนเหมือนเดิม ปึ๊บ เรียบร้อย โอเค สำเร็จละ อืม นี่กูต้องไปตรงไหนวะเนี่ย เออผิดทาง เช็ดลูก อืม ตรงนี้ นี่ไง ชึบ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  ชึบชึบ ไว้ก่อน ชึบ ชึบอืมไปไม่ได้วะ เอาแล้วกูต้องไปยังไงวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง อืม ชึบ พี พี อัพ ของดีนะเนี่ย อืม ทำเหมือนเดิม จากนั้นก็ P พี พี up นี่มัน maximum พี พี อ๋อ งั้นผมเอาให้ตัวไหนดี ตัวไหน เออ เอาให้ลองให้วานิโนโกะดู ให้ท่า Surf เพื่อท่า Surf มันจะเยอะขึ้นนั่นเองนะ ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> น่าจะโหดขึ้น โอเค จากนั้นก็กลับไปเหมือนเดิม ก็คือ เมกาสโตแซด แล้วก็ปุ๊บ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 ไป โอเค ชึบ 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 แถวนี้มีอะไรให้ผมไหม เออ ไม่มี ไม่มีเลยวะ มีทางไปอยู่ เออ เอ้ย ใน Max Potion เอาเลยเลย โอเค ไปเลยดีกว่า โอเคครับ ในที่สุดเราก็มาถึงเมืองใหม่แล้วนั่นเองนะ ก็ ไปกันเลย ได้ยินว่าเมืองนี้เนี่ยมีอันนี้อยู่นะ ยิมสุดท้ายนั่นเองนะ ชื่อยิมว่ายิมมังกรนะของอิบุกิ เดี๋ยวเราก็แวะซื้อของกันสักหน่อย ก่อนจะปิดคลิปนะ มี Max Potion ด้วย มี Max Repel ด้วย ซื้อได้ปะวะ ซื้อไม่ได้นะ ไอเทมเต็ม เดี๋ยวผมขอเช็คไว้ก่อน ดูไว้ก่อนว่ามีอะไรน่าซื้อ เอาตาบอ จัดมาสักสี่สิบลูกไปเลย กูรวยทำไมอ่ะ อืม โอเค มีใครนะโดนกับเราไหม ตรงนี้ไม่น่ามีดวลนะ อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย เราก็แค่นี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปต่อไปเนี่ย ผมจะไปตียิมของอิบุกินั่นเองนะ อ่ะ ปิดคลิปครับผม